สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำ วิธีการล้าง ตับหมูนะคะ ล้างยังไงไม่ให้คาวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อน เราก็จะหั่นตับนะคะ ชิ้น ตามชอบได้เลยนะคะเพื่อน วิธีการเลือกตับนะคะ เราจะเลือกตับแป้งนะคะเพื่อนจะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ จะไม่เอาสีเข้มนะคะ ถ้าสีเข้มเนี่ยตับเขาจะมีกลิ่นแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติจะไม่ค่อยหวานอร่อย ถ้าไปที่ร้านขายตับนะคะ เราก็จะต้องบอกเขานะคะ เราอยากได้ตับแป้งแม่ค้าเขาก็จะรู้เลยค่ะเพื่อนเป็นสีอ่อนนะคะ จะเป็นสีอ่อนแบบนี้เลยจะไม่เข้มนะคะ ถ้าตับแบบนี้รสชาติจะหวานอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีเขาก็จะซีดๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราหั่นเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เพื่อนเราก็จะมาเปิดน้ำ แช่เขาไว้นะคะ เพื่อนสักสิบห้านาทีค่ะ แช่ไว้ก่อนเลยนะคะ สิบห้านาที เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะเพื่อน ผ่านไปสิบห้านาทีเราก็ล้างนะคะ เพื่อนกรองออกล้าง ล้างออกอีกนะคะเพื่อน ล้างให้น้ำค่อนข้างใสเลยค่ะ พอน้ำค่อนข้างใสก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ เพื่อนเราก็จะใส่ลงในภาชนะแล้วก็จะใช้ขิงบดนะคะ ขิงบดใส่ลงไปค่ะ ขยำขยำนะคะ แล้วเราจะหมักเขาไว้อย่างนี้ อีกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้าง ต่อนะคะ ครบสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็มาล้างออกนะคะเพื่อน เปิดน้ำล้างออกแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตับหมูที่ขาวสะอาดแล้วก็ไม่คาวแล้วนะคะ เพื่อนสามารถไปทำเมนูต่างๆได้มากมายเลยค่ะ แล้วก็รับรองได้ว่าไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนนะคะ โอเคนะคะเพื่อน ผัดตับใส่ดอกหอมค่ะเพื่อนนี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ เราก็ผัดให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ